ซุปเปอร์สตาร์วงการลิเกไทยเทพปริยามหาบัณฑิตเทพม้าทองคำศรรามน้ำเพชรขอจงโมท่านผู้ชมมาสมเกียรติเข้าสู่มิติการรำและการร้องมิติความสวยงามด้านหน้าเวทีพระเอกของเราผู้ก่อสร้างทีมงานนางเอกดวงแก้วพระเอกศรรามนางเอกน้ำเพชรกำกับการแสดงเสนอสนองในท้องเรื่อง
เชลยศักดิ์
ปฏิทัศน์ลิเกไทยร่วมสมัยทีมงานศรรามน้ำเพชรมอบความบันเทิงใจในค่ำคืนนี้เสนอสนองในท้องเรื่องเชลยศักดิ์เหตุการณ์จะเข้มข้นสนุกสนานสักเพียงใดคอยรับชมการแสดงกันอย่างมีความสุขทุกทุกท่านจ้า
เอา
เย้
เอา
เย้ เย้
และสำหรับฉากแรกของค่ำคืนวันนี้ พบกับดาวร้ายฝ่ายชายในทีมงานดาวร้ายพงรัตน์ลูกท่าเรือนะครับ อยู่ยังพื้นแผ่นดินของหงสาวดี มีนามว่าสมิงมัทระ และติดตามไปด้วย ดาวร้ายปริญญาตรีนะครับพี่น้อง ดาวร้ายน้องคำหรือว่าเริกไทยราเชน พร้อมด้วยน้องอันนะครับน้องชายพระเอกน้องเอ็ดคุณเกตแก้วน้องปุ๊กเหิมฟ้านี่ครับพี่น้อง ฉากนี้ออกกันหลายชีวิต ฝากติดตามซิงเกิลน้องแชมป์ด้วยนะครับคดีรักตัวร้ายครับพี่น้องนี่ ติดตามไปด้วย ไอ้ดงหน้าจิ้มริมนะครับน้องประกิมเนกราขวามือด้านโน้น น้องนนทวัฒน์พรเทวา นี่ครับ ส่วนน้องอันก็น้องชายของเด็กน้องแอดน้องแอดน่ะคนของใจแต่อันน่ะคนยังไง
สมิงพัชชะณหงสา ทหารผู้กล้า เกินเกณฑ์ ของสิงหราชราเชน พระผู้เป็นจอมเจ้า เจ้ามาตะเบิดเกิดความรัก หัว
ใจ สมัครนางนั้นแอบรักน้องสาวสำคัญ หัวใจข้ามันลบเรา
ชื่อเสียงเก่งกล้าขามมาตะกอใครเจอแล้วก็ กาปม ฝีมือแค่วคง สมองก็คมเคยลุกเคยล้มหลายเหล่า
ฝีมือเราก็เจ๋งเก่งจัด ดาบทวนสั่นทัดทุกท่า นี่เมืองไหนหมู่นี้ถ้าไม่คิดเข้ามาและต้องดาบนับปัญหาพวกเขา
นักรบแนวหน้า กล้าตายแม่กองลุกไหล ลำเลียงผมเป็นนักสู้ ชอบเสียงจะไม่ หลีกเลี่ยงสักก้าว
ฝีมือมากนัก เจ้ามักขนายความคิด ที่หมายมุ่งมัน สมองมันกลางวางแผนการล้างผลาญทั่วยานคุกเจ้า
ขมังปายา ร่วมเยา ไม่เคยจะเศร้า โศกสัน ไม่คิดแข่งข้อ รองานสำคัญก็พร้อมโรมรันลบเรา เตรียมไปจับตัวเอาหัวมาตัดแล้วจับมันยัด ใส่เตา
สวัสดีครับพี่
ไหว้พระเถอะเว้ย พวกเรานั้น คือเหล่าทหารกล้าขององค์สิงหราชราเชน ได้รับคำสั่งจากพระองค์ท่าน ให้มาจัดตั้งกองค่าย ยังทัพรอพระองค์ท่านอยู่ที่ริมแม่น้ำอิระวดีแห่งนี้ เป็นยังไงบ้างวะ จัดตั้งกองค่ายไปถึงไหนแล้วเสร็จสิ้นหรือยัง
เรื่องกองค่ายพี่ไม่ต้องห่วง พวกฉันทั้งหมดได้เตรียมไว้หมดแล้วพี่
ดีมาก
เฮ้แต่ฉันเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องกองค่ายหรอก
ทำไมไรน้องฮะ
อ้าวก็ที่ฉันเนี่ยบอกพี่ว่าฉันน่ะแอบรักน้องสาวของสิงหราชราเชนและท่านพี่ ก็เป็นคนบอกกับฉัน ว่าจะทำให้ฉันเนี่ย ประสบความสำเร็จและนี่อะไรอ่ะไม่เห็นทำอะไรสักทีเลย
ออกมาไกลจากเมืองหน่อยเองก็คิดถึงแต่ผู้หญิงเลยนะไอ้น้องพี่
แน่นอนอยู่แล้ว
พี่สัญญากับเองไว้นะไม่ใช่เรื่องโกหกพี่พูดจริงทุกคำเลยแต่ตอนนี้เนี่ย ยศศักดิ์เรายังมีไม่ถึงเขา ต้องรอซะก่อนรอให้พี่เป็นใหญ่ในผืนแผ่นดินนี้และเองจะเอาอะไรเหรอวะแค่เอ่ยปากพี่จะหามาเองได้ทุกอย่างเลย
นี่เดี๋ยวพี่ พี่ก็รู้ดี ว่าองค์กษัตริย์สิงหราชราเชน เป็นกษัตริย์ที่กระหายศึกกระหายสงคราม เก่งกล้าสามารถ ทั้งการรบการปกครอง ถ้าพี่จะรอวันองค์กษัตริย์สิงหราชราเชนพาด ก็เห็นทีจะยากนะพี่
คนเก่งๆสักเพียงไหน ต้องมีสักวันเลยเว้ยที่มันจะดับได้ กูไม่เชื่อว่าองค์สิงหราชราเชนจะแข็งไปได้ตลอดชีวิตหรอกเว้ย
ใช่พี่แต่ว่าตอนนี้เราอย่ามัวคุยกันเลยเชื่อว่ารีบไปขึ้นเฝ้าดีกว่าเดี๋ยวพระองค์ท่านจะสงสัยเอานะ
ถ้างั้นก็อย่ามัวช้า เร่งยกกองทัพข้ามลุ่มน้ำอิราวดี ไปสมทบกับพระองค์ท่านสิงหราชราเชนกันดีกว่า คิดเสร็จดังตั้งใจ เออเอยไม่อยู่ช้า เออเอยจะขึ้นเฝ้าองค์ราชาเออเออเออเอยในวันนี้เออเออเออเอยเจ้าเอย
เดินทางเลยพี่
ไปเว้ย
รีบไปเถอะพี่